วัยรุ่นขอเสียงหน่อยแล้ว บุรีรัมย์ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เออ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 นะครับผมก็วันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอทุกคนไหนเมื่อกี้พี่ๆสองคนได้วอร์มเครื่องไปให้ทุกคนแล้วแน่นอนนะครับผมรับรองว่าหลายคนอยากมันกันแล้วไหนใครอยากสนุกไปด้วยกันขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมจ๊ะ อ่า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  sound check ก่อน sound check ก่อนเตทีทัชขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว ตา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 มาลาวุธขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว เออ ซีดีกันทีอยู่ไหมจ๊ะ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะครับดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็สวัสดีชาวบุรีรัมย์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ตรงนี้ยืนขึ้นมาลุกขึ้นมาเต้นได้นะครับผมเพราะว่าของผมนี่ต้องบอกเลยว่ามันสุดๆถ้าอยู่กับผมนี่จะธรรมดาไม่ได้ ต้องขึ้นมาเต้นด้วยกันเลยนะจ๊ะโอเคงั้นเราพร้อมที่จะมันไปด้วยกันแล้วเรามาสนุกไปด้วยกันเลยครับผมคุณและคุณเท่านั้นครับ เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า ไม่ขอแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ก็ผมนั้นเธอมาปล่อยเรื่องเข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาปล่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวว่า ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจ ว่า พร้อมกันมาคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง สาวสาวบุรีรัมย์ที่น่ารักอยู่ไหนจ๊ะ ขอดูสองมือหน่อยเร็วเฮ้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 ฝั่งนี้ว่าไงครับผมขอดูมือหน่อยได้ไหมเฮ้เฮ้ท่อนต่อไปใครร้อง ขอให้รวยขอให้สวยขอให้เจอแต่สิ่งดีๆว่ามาคือตั้งแต่วันที่คุณได้เข้ามา หัวใจอะไรนั่น ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า มาคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง เออ ครับผมขอบคุณครับ ก็ <laughs> ก็เพลงเมื่อกี้นะครับผมมอบไปกับสาวๆที่บุรีรัมย์นะครับผมก็ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมต้องขอขอบคุณ Head and Shoulder ด้วย Shoulder ด้วยนะครับผมที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมให้พี่ตั้มวราวุธให้พี่เต้ทีซัสให้ผมได้มาร้องเพลงได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับผมอ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับ P and G และ Head and Shoulder หน่อยแล้ว อ่า นะครับผมก็วันนี้ยังไม่ได้มาเพลงแค่นี้แน่นอนนะครับผมเพลงต่อไปเป็นเพลงมันๆแล้วนะครับผมถ้าใครอยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นได้เลยใครอยากปลดปล่อยของอยากให้ขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับผมเพราะผมฟรีๆสบายๆอยู่แล้วนะฮะก็ขอลาไปด้วยเพลงนี้ครับผมประมาณนี้หรือเปล่า เฮ้ สองมือชูขึ้นมาหน่อยเร็วใครพร้อมที่จะมันไปด้วยกัน เฮ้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  One two three let's go.
แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไม่เจอกับใครยังไม่เคยอยู่เฮ้เฮ้เฮ้แต่เจอกับเธอมันทำไงอยากจะเอาใจเธอที่สุดจะทำอย่างไรนั้นไม่เคยรู้ใช่ไหมเรา ต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ ต้องมีดอกไม้ให้ทุกวันขอดูสองมือหน่อยแล้ว อย่างที่เขาทำทำกันที่มีรักสองมือสองมือสองมือเฮ้ ข้างล่างว่าไงขอดูสองมือหน่อยแล้วอย่างที่เขาทำทำกันอีกถึงใจ ไปหยิบตำราเอามาดูต่างๆนานาตั้งร้อยแปดต่างๆกันไปมันไม่มีผล ไอ้อย่างที่ใครว่าดีๆบอกบอกกันมาก็ขอจดถ้าถูกใจเธอนั้นมันอยากไหนว่ายังไง ช่วยดูแลอยู่เสมอ ต้องมีดอกไม้ทุกวันขอดูสองมือจากคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว เฮ้เฮ้อย่างที่เขาทำทำกันนี่มีรักสองมือสองมือสองมือเฮ้ แล้วเวลามันสุดยอดไหนที่เขาทำทำกันนี่ถึงใจเท่ที่ท่านอย่าไปลอง ขอดูมือซ้ายจากทุกคนหน่อยแล้ว และมือขวาจากทุกคนชูมือขึ้นมาซ้ายขวาหน้าหลังแล้วตบมือพร้อมกันเธอชอบยังไงล่ะเนี่ยฉันเลือกมันเลยไม่ให้เธอละเลือกยากเลือกยากเขาแค่ดอกไม้น่ะสิ่งที่เธอชอบจะได้เลยจะโม่สิ่งที่เธอชอบคิดคิดม่วงๆน่ะยิ้มยังไงจะเทแล้วมันจะเทแล้วมันจะเทไหมเนี่ยพูดโน่นพูดนี่เธอชอบเนี่ยเธอมันที่บ้านเธอชอบเธอจะบอกไหมล่ะพูดดีๆเขาไว้เนี่ยคิดว่าชอบละน่ะน่ะน่ะเฮ้ อย่างที่เขาทำทำกันดีมีรักสองมือชูขึ้นมาหน่อยแล้วเฮ้ อย่างที่เขาทำทำกันดีถึงกันอีกทีหนึ่งนี่หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่าเวทีพังกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมทำกันนี่มีรักเราเรานี่หรือเปล่าเฮ้ย อย่าเพิ่งสนใจเวทีสนใจผมก่อนอย่างที่เขาทำทำกันนี่ถึงใจ สุดท้ายโย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ Oh yeah ขอบคุณครับ ลำบากพี่ชายทั้งสองคนเลยนะครับผม ถึงก็ต้องมาจับเวทีเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ครับผม ไหนใครบ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เออเออนะครับผมก็ โอเคอยู่บนเวทีมานานเกินไปแล้วขอเชิญพี่ชายสุดหล่อของผมทั้งสองคนขึ้นมาพูดคุยกันบนเวทีด้วยกันหน่อยเร็วดีกว่า ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่ตั้มและก็พี่เต้ด้วยครับผม
โอ้โห ประมาณนี้หรือเปล่า
เบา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 
ทำนองนี้หรือเปล่าเฮ้ย มันพังเนี่ยไอเนี่ย
เวทีพังเวทีพัง ใจเย็นสิลูก ลุกขึ้นมาลูกไม่ดูอะไรเลยนะ
เออ
จะเต้นอย่างเดียวเลย
โอ้โห แล้วแล้วแล้วมามาเหยียบตรงนี้พอดีเลย
ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ พังครับ
เรา
เออ
เรายังร้องกันได้ใช่ไหมตรงนี้
ได้ได้ได้ยังได้อยู่
ครับพี่แมวครับพี่แมวตอนนี้ตั้มได้ทำเวทีพังแล้วครับผม
ใช่พี่ตั้มเต็มๆเลยนะครับผมนะฮะ
ใช่ตัดค่าตัวนะฮะพี่แมวบอกจะหักค่าตัววราวุธครับผม
หักค่าตัวมาเลย
ฮะ
พี่อย่าอย่าโทษพี่ตั้มขนาดนั้นเดี๋ยวอีกนิดนึงป้ายไฟจะลอย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะเมื่อกี้ผมเต้นคนเดียวเลยเต็มที่เลยตรงนี้
อ๋อละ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 
บอกคุณผู้ชมตรงนี้ว่าแค่เวทีพังมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรา
ว่า ถูกต้องครับผม
อ่า
เพราะว่าเราจะทำให้มันพังมากกว่านี้ครับผม
เพราะว่า
ผมไม่รู้จะพูดอะไรออกมาตรงนี้
มันมันมันอยู่ข้างในใช่ไหมความอึดอัดมันอึดอัด
ใช่
ขอโทษนะครับพี่ขอโทษจริงๆครับ
นะฮะ อ่ะนะครับผม
โอเค เพลงต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่ามันต้องเต้นหนักมากจริงๆระยะนี้เพื่อเรา
เออ
ลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่าง
ถามว่ามีที่ยืนให้ผมไหมนะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห ผมว่า
เออ
ผมว่าขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณข้างหน้ามากๆนะฮะพี่พี่เขาจะได้นั่งจับเวทีอย่างดี
โอเค และแล้วเราก็เป็นคนที่มีที่ยืนสักที
ครับผม มีจุดยืนแล้วนะ นะ นะมีจุดยืนอ่ะลงลงไหนๆก็ลงลงลงเลยลงเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ทำไมทำไมคนบุรีรัมย์เวลาขอจับมือข้างหน้าเนี่ยทำไมเขาขออย่างนี้วะ
ขอยัง
ไอเราก็แบบเฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ย
ไม่คือแบบสุดเอื้อมไงมันสุดเอื้อมอย่างนี้ไง
เฮ้ยจริงๆไม่ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็แค่แบบพี่ขอมือหน่อยอะไร
เออ
เออ
อย่างนี้ไง
เออ
แล้วไอ้นี่เสือกไอ้ไอ้นี่ดันไปกระดิกอย่างนี้ไงพี่ขอมือหน่อยอะไรเงี้ย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวอันเปลี่ยนละเปลี่ยนละเมื่อกี้ทำงี้มันไม่สุภาพนะ
โอเคนะ
ไม่ใช่ว่า
เอาอีก
ขอมือหน่อย
นั่งกันได้นะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เออ
ครับผม
นะครับผม
อ่ะ ตอนนี้
จับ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 ผมมาโดนไฟดูดนะผมพูดเลย
คนหรือปลาไหล
จริงจริงจริงดูจริง
ไปดูด้วย จริงๆเหรอ
พูดจริงพูดจริง
เอามือไปจับน้องๆใหม่สิเอามือไปจับน้องๆใหม่เอามือไปจับน้องๆใหม่
เออ เออ ครับโอเคโอเค
ถ้าถ้าจะถ้าจะจับมือผมจะบอกนะผมจะวางไปแล้วค่อยจับเดี๋ยวไฟมันดูด อ่ะวางก่อน
โอเค อ่ะผมว่าทุกคนพร้อมแล้วตรงนี้
ครับ
เราได้มายืนกันตรงเวทีที่ ชาวบุรีรัมย์จัดไว้ให้เราตรงนี้เพราะฉะนั้นมี
ครับ
ครับผม
พื้นที่แค่นี้เราก็เต้นแค่นี้ได้
ได้
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปรันกันเลยครับผม
ครับ โอ้โหไม่ดูสเต็ปกันอยู่สองคนอะ ได้ไงเนี่ย
โอ้โห นี่คือท่าอะไรวะเนี่ย
ถูกใจเธอจะได้ถูกใจเธอจะได้ เธอมาทำให้
ใจของฉัน
ยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ที่เธอเป็นใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็ตามใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิด
เอาสูงสูง
อย่าทำให้รักที่มันรักที่มันรักฉันต้องรักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไม่ไม่ไหวรัก
ดึงไปดึงไปดึงเร็วดึง
จะดึงออกไปก็
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคยตลอดเธอเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้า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  จ้าจ้า
โอ้โหพี่สเต็ปพี่สองคน
จ้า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 
ข้างหน้ามีเด็กและสตรีอยู่ใจเย็นๆนิดนึง
ไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่น
บอกมาแค่สั้นๆถ้ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป
อีกครั้งมา
อย่าทำให้ ฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรักไม่ไม่ไหว รัก
ดึงดึงอีกทีดึงดึง
จะดึงออกไปก็ดึงโอ้ อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเธอไม่ตอบแล้วเธอจะว่ายังไง ขอเสียงกรี๊ดให้กับเต้วราวุธหน่อย
สเต็ปสเต็ปนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันมันเดียวจะรักไว้ไม่ไหวรักมันต่อหัวใจช่วยกันมองได้แล้วจะดึงออกไปก็ อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ทำอะไรกันอ่ะ
อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันท่าอะไรของมันนักหนามันขุดมาจากไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควงไง
ดูดู
ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
อย่านะ ใจเสียใจเสียไม่เอาไม่เอา
คืนนี้อย่ามาผวานะลูกนะ
เสียไหม
ละเมอเลยลูกเอ้ย
ถือป้ายไฟด้วยขอโทษนะลูก โอ้โหทำให้เขาใจเสียทำให้เขาใจเสีย
พี่คะ หนูจะฝันผวาเพราะรักแร้พี่ค่ะ
นี่
หนู
รู้ไหม
พูดได้ไหมลูก
โอเคแล้วใช่ไหม
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ น้องติ๊บ
อ๋อ
ฟันหนูไปไหนเนี่ยลูก
ไอ้บ้า
โอ้ยแซวเขาอย่างนั้นซะแล้วไง
ฮะ
ไอ้บ้าไอ้
ไม่เอา
คุยกันเอา
คนผีทะเลไม่เอาสิ
เออน่ารัก
ฟันยังไม่มา
นี่นี่ต้องบอกเลยนะเพลงต่อไปเนี่ยเรามีแดนเซอร์อีกหนึ่งคน
ครับ ฮะ
แดนเซอร์คนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาเป็นอาจารย์อาจารย์จากดีแดน
เออ
ครับผม
เขาเนี่ย เขาฟังฟังฟัง
ฟังก่อนฟังก่อนอ่าโอเคโอเค ไม่เอาสิอย่าดุสิอย่าดุไม่เอาไม่เอา
เออ
โทษทีเมื่อเช้าทานของหวานเยอะไปหน่อยช่วงนี้เลยดุ
อ๋อทำไมอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับของหวาน
เอ้า
ฮะ
อ๋อ
สุนัขเนี่ยเวลามันทานของหวานเนี่ย มันจะดุ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าหน้าหมา ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นเราเล่น
ทีนี้ ถ้าจะขนาดเนี้ย
เออ
ไม่ต้องเรียกพี่ว่าพี่
อ้าวตาม
เออ
ก็ส่งมาแล้วอ่ะ
เออ
ก็ส่งมาแล้วจังหวะนี้จะไม่เล่นได้ยังไงอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
มันไม่ใช่ความผิดของซีดีถูกไหม
อ่าใช่
ครับ
ก็ตั้มตั้มบอกเอง
ต้องพูดกันตรงนี้ว่าเวลาเราเล่นมุกกันหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยน้องซีดีลามปามหรือเปล่า
ครับ
เออ
คุณคิดถูกต้องครับเพราะว่า
ว้าย ไม่ใช่สิไม่เอาไม่เอาไม่ใช่
ใช่ ไม่ได้ลามปามมันเป็นจังหวะมุกที่
ไม่ใช่
อ่า
ส่งกันมันต้องเล่น
ถูกต้อง
ใช่
ไปทางนี้ครับผม
ใช่ใช่
ถูกต้องมันคือการทำการแสดงเท่านั้น
ครับมาพูดถึงคุณครูดีแดนคนนี้ดีกว่าบอกเลยว่าเขาสอนครูอู๋มาอีกทีนะ
ครับผม โอ้
โอ้โห
ครูอู๋ดีแดน
จริงปะเนี่ย
โอ้โหเขาเกิดมาเกิดมาปั๊บคนอื่นร้องอูแว
โอ้ไอเนี่ย
คนนี้เด็กคนนี้เกิดขึ้นมา
โอ้โอ้
โอ้โห
ไมเคิลแจ็คสันกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่า
สุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม
คนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
อ่า
อยากเจอเขายัง เปิดตัวเขาออกมาเลยครับผมคุณแชมป์ครับคุณแชมป์
คุณแค่สวัสดีครับผม นี่นี่ดูดู step ดู step
ทำโทษนะ เดี๋ยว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 แหมเวทีหักเดินเหมือนน้ำท่วมอ่ะ ลงมาตรงนี้
ลงมาลงมา
ลงมาพี่เชิญลงมาเลยครับผม
Hey, what's up, everybody? Come on.
โอ้โห โอ้โห
ผมพูดเลยว่าผมยอมเขาจริง
นี่แหละครับผมเราอยากให้เขาให้เราเห็นเขาแค่นี้แล้วเชิญ
โอ้ย ใจเย็น
แป๊บกะผิดไปนิด เคยเป็นไหม
อะไรนะ
เคยเป็นไหมที่แบบว่าเอ้ยเคยเคยเดินนึกว่ามันเป็นที่เรียบครับ
อ๋อคิดว่ามันจะแค่นี้อ่า
อ่าคิดว่ามันจะแค่นี้
ไอ้แบบมันวืดไงวืด
กะผิดนิดนึง
อ่า
โอเคพร้อมแล้วนะ
นิดนึง
ครับ
ผมจะให้คุณเต้นนะเดี๋ยวผมจะร้องกันอย่างเดียวเลย
ครับ
อ่า
ผมจะไม่เต้นเลย
ครับ
ครับ
เนื่องจากคุณเป็นคุณแชมป์ดีแดนซ์
ครับ
ดีดานซ์
ทีนั้นอืม
คุณเต้นเต็มที่
ครับ
ครับ
อ่า
music ครับผม เอานั่งดูเขาเต้นนั่งดูเขาเต้น เออ
ให้มันได้อย่างนี้
เออ สุดยอดเลย
มีเวลาสักสองสามนาทีไหม
ได้ได้
มีเรื่องค้างใจมากมาย
ใครมีปืนยิงเลยครับผมยิงเลย
แต่ที่มันสำคัญจริงจริงขอเก่าวันนี้เก่าวันนี้เก่าวันนี้
ฉันให้จบจบจบ
เฮ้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 
สอยดาวสอยดาว
ถ้าเธอมี เวลาขอให้ลงตัวไม่ใช่
อันนั้นมันดวงดาวหรือเปล่า
ช่วยบรรเทา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใน ใจ สักนิด หลับตาแล้วก็เห็นแต่ไม่ได้เธอกี่ชอบ นายใหญ่เธออยู่เป็นประจำใจมันก็ต้องหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำอย่างไร
ยังไง เยาวชนเยาวชนเยาวชน โอ้โห ค่าตัวอะไรวะเนี่ย
เจ็บมานานมากจนล้นใจอย่างนี้
น่าจะเก็บมานานน่าจะเก็บมานาน
ก็พอคิดว่าเธอมี
ไง
แฟนอยู่แล้ว อย่าหยุดอย่าหยุด
แผ่นนี้แผ่นนี้ยังไม่ฟัง
แต่ตอนนั้นเกินห้ามใจให้รักมากมา ห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้า อย่าเพิ่งหาว่าฉันมาเต็มที่เต็มที่เอ้า
เช็คเช็คเช็คครับเช็คครับ
ก็รู้ไง แล้วฉันตัว ก็ตามใจ ขอให้รบกวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง หลับตาลงเลยให้แต่ไปแต่เธอก็จะได้มาแต่เธอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันจะร้อนออกไปหาเธอในทุกเช้า ไม่รู้จะทำยังไง อย่างนี้ใจคิดแต่ไกลโอ้โหโอ้โห ชีวิตไปอีกได้ไกลเธอเจอหูเดียวที่ใจฉันยังว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจมันคือโอกาสผมไม่ว่ากันซะเลยเธอคิดอะไรกับฉัน ก็แล้ว แต่
จบแล้ว จบ โอ้โห
อะไรอะอะไรอ่ะ
นี่ Are you ready?
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เต้นไม่ทัน